ครับสวัสดีครับ ครับ <laughs> นะครับผมอยู่ที่ ครับฐานลูกเสือนะครับปิดตาคำทาง ครับนี่ครับเบิ่งว่าที่ เป็นแบบไหนแน่นะครับมาเบิ่งกันเลยครับ
แม่งจับมือมันเลยจับมือ
ครับบริเวณรอบๆนะครับมีตั้งแต่น้ำนะครับอาจจะเป็นน้ำ เล็บแมว
น้ำเล็บแมว
ครับ น้ำเล็บแมว เราก็น้ำบักแต้นะครับต้นแต้นะครับ
ทางตรงทาง
ทางตรงทางตรง ทางตรง ไปตรงไปเลยไอ้ตรง จับจับ จับ ทางตรงทางตรง
ไป
ไว้เข้ามาเลยไอ้แม่เข้ามา
ผีหลอก
โอ้ยยังเอาได้บ้างครับ ผมยัน ที่หลังผมเอาตีเสียมึงแม่งดีนะ เอาอีกแล้ว เฮ้ย ใคร
เอ้า ใบเตย ฮะ ไป
คนที่เสร็จแล้วออกมาด้านนี้เลยลูก จะไปต่อจะไปต่อ
กบลงกบลงกี่วิกบลงกี่วิกบลงตามตามเอาเอาเอา
ไม่
หมอบลงหมอบลงหมอบลง
ระวังระวังไม่
ตรงเร็ว
ก็มีก็มี
กบอีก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 
อุ้ย ก้มก้มระวังไม่ระวังไม่ไปเร็วๆ เสียกูใส่ ใจเต้นตึบๆเลยระวังระวังไม่เด้อ ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไปน้ำน้ำน้ำเอามือไปแล้วก่อนนี่น้ำก็น้ำ น้ำระวัง น้ำบักเล็กแมวแม่
จับมาบีมเสียกูนี่
เอานี่เอา ไปหลุดยาวเลยมันผม
เฮ้ยเฮ้ยตรงเลยตรงเลย เอ็งว่าหมูนะเอ็ง
กินหนาว
อยู่ข้างหน้าเท่าไหร่ ก็ไม่ใช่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 นิดเดียวก็ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
ตายเตยเอ้ยตายครับ
เฮ้ยเปิดตาเปิดตาคนแรกอะเปิดตา
เป็นไหนเนี่ยบ่เนี่ยเป็นไหนเนี่ยบ่เนี่ย
พอแล้ว
แก้มเป็นไหน
พอแล้วเปิดตาเลยตากูแหลม
เลือดใจจะขอเนาะ
ไปไปไปรวมกันไปไปรวมกันไปเนี่ย